ACE System Solution ตัวจริงโซลาร์เซลล์คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน ACE โซลาร์เซลล์ผ่อน 0%แจ้งโค้ด Carnest รับสิทธิพิเศษกว่าใคร รองรับใบกำกับภาษี e-receipt ถึง 15 กุมภาพันธ์ศกนี้ รายละเอียดภายใต้คำอธิบายคลิป เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนด มาครับ วันนี้เรามีข่าวเด็ด Carnest Newsroom นะครับผมห้องข่าว Carnest นะครับผม วันนี้เราก็จะพามาคุยกันเรื่องที่ว่าเบนซ์เนี่ย ต่อไปนี้เขาจะไม่ให้ ต่อราคารถยนต์ของเขาแล้วนะครับผมมาก็เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปในคอมเมนต์ว่าโอ้ยไม่ต่อไม่ให้ต่อได้ไงเดี๋ยวทุกคนต้องใจเย็นๆกันก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียงลำดับเรื่องราวเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะดีคุณก็ได้นะครับถึงแม้ว่าสิทธิการต่อราคาเนี่ยจะน้อยลงเนาะก็ต่อไปนี้เนี่ยเบนซ์เขาก็จะขายเป็นราคาเดียวหรือว่าเรียกว่า one price แล้วนะครับผมไปที่ไหนข้อเสนอใกล้เคียงกันมากๆ หรือแทบจะเท่ากันเลยนะครับผมอ่ะเบนซ์เนี่ยเขาก็เรียกโมเดลธุรกิจนี้ว่าจะเป็นretail of the future นะครับผมหรือว่าศูนย์การค้าแบบอนาคตนะครับผมต้องบอกก่อนว่าก่อนจะไปอนาคตเนี่ยก็ขอย้อนความก่อนขอทบทวนอดีตกันก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นยังไง คือเมื่อก่อนเนี่ยบริษัทแม่คือบริษัท Mercedes-Benz Thailand เนี่ยเขาก็จะขายพวกรถยนต์ที่เราเห็นวิ่งกันทุกวันนี้อย่าง C Class E Class S Class อะไรอย่างเงี้ยไปยัง dealer อ่ะด้วยราคาทุนเนาะและ dealer เนี่ยก็จะรับซื้อรถในราคาทุน แล้วก็จะมาขายพวกเราที่เป็นลูกค้าก็คือคุณนั่นแหละครับ ถามว่า ข้อดีข้อเสียเนี่ยมันต่างกันยังไง คือข้อดีของการทำแบบเมื่อกี้เนี่ยก็คือบริษัทแม่เขาเนี่ยก็ขายรถยนต์ไปที่ dealer ได้ทันทีเลยก็คือเก็บเงินสดเข้าบริษัทมาเลยนะครับผม แล้วก็ dealer เนี่ยก็เอาสินค้าเนี่ยไปทำตลาดเองก็คือเราก็จะเห็นเกี่ยวกับเรื่องเซลล์ไปยิง ad หรือการโฆษณา Facebook เชิญชวนให้คนเนี่ยมาซื้อกับทาง dealer หรือจากทางเซลล์ของเขานะครับผม และข้อดีเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้ต่อรองด้วยเนาะแล้วระหว่าง dealer 1 2 3 4 เจ้าไหนให้โปรโมชั่นที่คุ้มค่าคุ้มราคากว่ากันเนี่ยอันนี้ก็คือคนที่ซื้อเบนซ์อยู่แล้ว หรือว่าคนที่ซื้อรถไม่ว่าจะเป็นต้องเป็นเบนซ์แหละทั่วไปอย่าง BMW หรือว่า Mazda Honda Toyota อะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันคุมราคากลางไม่ได้ เพราะว่าเซลล์ไปลดแลกแจกแถมกันส่วนตัว หรือ dealer ไปลดแลกแจกแถมกันส่วนตัวเนี่ยมันก็ทางศูนย์แม่เขาก็แบบเออหมดสิทธิ์ในการคุมราคา เพราะว่าสินค้าเนี่ยได้ถูกขายไปยังตัวแทนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยพอ dealer เขาซื้อสินค้าเข้ามาถือเองเนี่ยเขาก็มีภาระความเสี่ยงใน Inventory หรือในสต็อกของเขานะครับผมว่าเฮ้ยสต็อกเนี่ยถ้ามันปล่อยหมดออกได้ช้า หรือว่ากว่าจะขายได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ถือเป็นความเสี่ยงเขาเนาะเพราะว่ายิ่งรถจอดนานมันก็อาจจะไม่ใช้งานก็จริง แต่ว่าเขาก็อาจจะต้องเกี่ยวกับโดนเกี่ยวกับเรื่องค่าเสียโอกาส หรือว่าถ้ากู้มาซื้อก็เสียดอกเบี้ย หรือว่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเนี่ย dealer ก็จะต้องมีความจำเป็นในการที่ลดราคาเพื่อทำให้สต็อกเนี่ยมันขยับตัวคล่องขึ้นนะครับผม ทีนี้เนี่ยข้อเสียในฝั่งลูกค้าเนี่ยฝั่งลูกค้าเนี่ยก็ขาดความเชื่อมั่นเนาะที่หนึ่งบอกอย่างหนึ่งตรงนั้นบอกอย่างตรงนี้บอกอย่างบอกไม่เหมือนกันราคาไม่เท่ากันกว่าจะตัดสินใจกันได้ก็เหนื่อยหน่อยและคนที่ต่อรองไม่เก่งเนี้ยก็อาจจะรู้สึกเสียเปรียบก็เป็นได้นะครับผมแต่ถ้าคนที่ต่อเก่งหน่อยก็มีชัยกว่าครึ่งนั่นแหละเนาะความยากอีกอย่างนึงก็คือลูกค้าที่ต้องตามหาพวกเงื่อนไขที่ถูกใจเนี่ยก็ต่อยอดจากเมื่อกี้แหละก็คือบางที่มี CLS สีดำแต่ว่าบางที่มี CLS สีขาว สมมติว่าเราไปเดินเจอแต่ dealer ที่มี CLS สีดำแต่ใจเราอยากได้สีขาวเงี้ย dealer เขาก็จะพยายามจะแบบว่าเชียร์ให้ซื้อของเขาอะซื้อสีดำเถอะพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือของมันอยู่ที่เขาเขาก็ต้องพยายามปล่อยของเขาเขาไม่อยากให้เราหลุดไปที่อื่น หรือ dealer เขาก็ต้องไปแลกรถกันกับคู่ค้าเขาเนาะว่าแบบโทรไปหาโชว์รูมข้างๆพี่ขอแลกสีขาวกับสีดำได้ไหม แล้วเราพอเขาได้รถสีขาวมาเขาก็เอามาขายเราต่ออีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือความวุ่นวายของโมเดลเก่านะครับผมที่มันเกิดขึ้นและเบนซ์เนี่ยก็เชื่อว่าเขาจะเข้ามา Mercedes-Benz Thailand นะบริษัทแม่เนี่ยเขาก็คิดว่าเขาจะเข้ามาแก้ปัญหาให้เราได้นะครับผมอ่ะมาดูแบบใหม่กันบ้าง แบบใหม่เนี่ยมันก็จะมีการโยกย้ายความสัมพันธ์กันนิดนึงก็คือลูกค้าเนี่ยแจ้งไปที่ dealer หรือไปช่องทางออนไลน์ก็ได้นะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ว่าเอ้ยเรามีความต้องการแบบนี้เราอยากได้รถรุ่นนี้เกรดนี้สีนี้อ่ะส่งออเดอร์ไปหา dealer dealer ส่งศูนย์แม่ หรือลูกค้าจะส่งตรงไปหาศูนย์แม่ เพื่อแบบเอ้ยอยากจะซื้อรถคันนี้ขอคำขอซื้อรถคันนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกันได้ทางช่องออนไลน์และหน้าร้านนะครับผมแค่ใครจะเป็นคนทำให้ ถ้าเป็นลูกค้าทำที่บ้านก็อ่ะคุยกับคอมพิวเตอร์คุยออนไลน์ แต่ถ้าเกิดลูกค้าแบบไม่เก่งอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยี ก็อ่ะไปหน้าร้านก็เดี๋ยวหน้าร้านก็ทำแบบเดียวกับที่คุณควรจะทำเองให้แหละก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะอ่ะพอบอแม่ได้รับออเดอร์เสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะมีข้อเสนอออกมา ข้อเสนอออกมาจากบอแม่เสร็จอ่ะก็ลูกค้าก็ได้ดูเนาะถ้าตกลงใจในเรื่องข้อเสนอกับตัวสินค้าได้แล้วอ่ะทีเนี้ยลูกค้าก็จะเป็นการซื้อกับบริษัทแม่โดยตรง โดยที่มีแค่ dealer เนี่ยเป็นตัวกลางในการบริการให้มัน smooth เกี่ยวกับเรื่องรับส่งรถหรือว่าการแนะนำสินค้าแทนนะครับผมเขาจะไม่ต้องมานั่งห่วงแล้วว่าเฮ้ยต้องขายรถในสต็อกให้ได้เพราะว่าทุนมันจมอะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น relationship ใหม่ จะเป็นวงจรใหม่ จะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างลูกค้า dealer และบริษัทแม่นะก็ทวนอีกครั้งหนึ่งก็เราซื้อตรงแล้ว dealer แค่ทำให้ process มันลื่นขึ้นเฉยๆ ไม่ได้จ่ายเงินที่ dealer และจ่ายเงินที่กับบริษัทแม่ตกลงโปรโมชั่นอะไรใดๆต่างๆ อยู่ที่บริษัทแม่ทั้งหมดอำนาจการขาย dealer เนี่ยแทบไม่มีแล้วนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วโมเดลธุรกิจแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับผมเพราะจริงๆเนี่ยทาง Mercedes-Benz เนี่ย ที่เมืองนอกในบางประเทศถ้ายาวใกล้ๆเป็นประเทศเอเชียหน่อยก็คืออินเดียเนี่ยก็ได้เริ่มทำการค้าเป็นระบบนี้แล้ว แล้วก็ในส่วนของ Tesla ที่อเมริกาเนี่ยก็เป็นระบบนี้ในไทยก็เป็นระบบนี้แหละ และ Great Wall Motor เนี่ยก็มีหน้าที่ให้ dealer หรือเป็นตัวแทนเป็น partner เนี่ยมีแบบนี้เหมือนกันก็คือว่าได้ออเดอร์มาค่อยมาสั่งสต็อกออกไปขายอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรแล้วเบนซ์เขาก็บอกว่าเขาทำแบบนี้ในต่างประเทศที่แล้วมาเขาก็ได้รับผลตอบรับที่ดีเนาะเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ข้อดีข้อเสียของแบบใหม่เนี่ยผมก็มานั่งลองวิเคราะห์ดูเนี่ยก็คือบอแม่เนี่ยจะมีอำนาจสูงสุดในการคุมราคาสินค้าและเพราะว่ายังไงเนี่ยการซื้อขายมันผ่านบริษัทแม่แล้วนะครับผมและ dealer เนี่ยก็ไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องเอาเงินถุงเงินถังไปซื้อสต็อกมาเก็บไว้นะครับผมและลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับความโปร่งใสในด้านของเรื่องราคาและโปรโมชั่นเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแล้วเบนก็บอกว่าการที่เราตรึงราคาของวันขายเนี่ยของตัวสินค้าไว้เนี่ยทำให้ราคาขายต่อในมือ2เนี่ยก็จะดีขึ้นไปด้วยเพราะว่ามันไม่ได้มีการเกิดลดแลกแจกแถมจนกระทั่งรถเนี่ยมันเสียราคาในภายหลังนะครับผมแต่ข้อเสียเนี่ยก็บอแม่เขาก็ต้องรับผิดชอบสต็อกเองเนาะและเขาก็ต้องทำตลาดเองซึ่งโปรโมชั่นบอแม่เนี่ยก็ต้องควรจะน่าพอใจ พอสมควรนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่มีเซลล์วิ่งแบบวิ่งลูกค้าใต้ดินให้แล้วก็คือทำผ่านส่วนกลางทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยเป็นแคมเปญกลางซื้อแคมเปญกลางเพราะนั้นแล้วภาระในการออกนโยบายการทำตลาดหรือว่าในการออกนโยบายการขายแบบนี้มันจะอยู่ที่บอแม่ทั้งหมดก็ต้องลุ้นกันแหละครับว่าบอแม่เนี่ยจะทำตลาดเองได้เก่งแค่ไหนนะครับผม dealer ก็ทำตลาดเองไม่ได้ในเชิงที่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งว่า dealer เนี่ยได้รับผลตอบแทนจากการขายรถตัวนี้เป็นค่าคอมมิชชั่นอยู่เนาะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แบบมีความยืดหยุ่นในการทำตลาดเองแบบไปแจกส่วนลดเองไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วแรงจูงใจที่จะชวนคนมาซื้อกับ dealer คนนั้นหรือเซลล์คนนั้นเนี่ยคืออะไรเขาไม่ได้มีอำนาจทำตลาดหรือว่าทำการขายโปรโมชั่นเนี่ยด้วยตัวเองขนาดนั้นแล้วอาจจะมีของแถมจิ๊บจ้อยเล็กน้อยแต่ว่าในส่วนของหลักๆแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่านโยบายของเบนซ์เนี่ยเป็นจริงนะครับผมสำหรับลูกค้าเนี่ยก็เอาจริงๆว่ามันก็คงจะมีความยากลำบากเราก็ยังไม่เคยลองเนาะในการซื้อรถแบบนี้เนี่ยกับทาง Mercedes-Benz เนี่ยว่ามันยืดหยุ่นได้แค่ไหนหยวนหยวนอะไรได้บ้างช่วยๆอะไรกันได้บ้างผมก็ไม่รู้หรือว่ามาแล้วราคาเดียวแข็งข้อไม่ไปไหนเลยอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะดิ้นไม่ได้เนาะในเชิงของเรื่องโปรโมชั่นคือมันแค่ไหนแค่นั้นจริงๆก็ไม่รู้ว่าคุณจะพอใจกันหรือเปล่าแต่ถ้าราคามันดีตั้งแต่ต้นมันก็น่าพอใจเพราะว่าในข้อดีของมันก็คือมันก็ราคาเท่านี้ครับก็ทุกคนได้เท่านี้เบนเขาบอกแบบนี้ลูกค้าก็บอกว่าต่อเก่งไม่เก่งก็ไม่เกี่ยวแล้วคนต่อเก่งก็จะไม่ชอบคนต่อไม่เก่งก็จะชอบเนาะมันก็จะมีคนที่ได้และคนที่เสียนะครับผม อ่ะ ถามส่วนตัวผมคิดยังไงส่วนตัวก็เห็นชอบนะ แต่ก็เป็นห่วงว่าบริษัทแม่เนี่ยมันเขาจะทำโปรได้เร้าใจหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าการแข่งขันมันสูงมากแล้วโปรโมชั่นมันแบบไม่คล่องตัวอย่างเงี้ยมันจะซื้อขายยังไงมันจะแข่งกับคู่แข่งเขาได้จริงๆหรือเปล่าในขณะที่ BM เนี่ยยิงส่วนลดซีรีส์3มา300,000ส่วนลดซีรีส์5เนี่ย5 ถึง 7 แสนอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะชักชวนคนเข้ามาซื้อได้จริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมเป็นห่วงแต่ในคอนเซปต์ในไอเดียถ้าคิดแบบใสๆอ่ะมันก็แฟร์เนาะว่าทุกคนซื้อราคาเท่ากันเบนซ์ก็คุมราคาได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แฟร์สำหรับ dealer แฟร์สำหรับเบนซ์และแฟร์สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบมันจะแบบสะใจมันจะจุใจมันจะเข้ามือกับพฤติกรรมลูกค้าหรือเปล่าก็มาเป็นหัวข้อที่2ว่าผลตอบรับเนี่ยจากพฤติกรรมลูกค้าการซื้อขายในไทยอ่ะคนไทยชอบซื้อของแบบเจรจาชอบต่อรองชอบคุยชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าออกมาแล้วเนี่ย ลูกค้าเบนซ์หรือว่าพฤติกรรมตลาดเนี่ยจะตอบสนองยังไงนะครับผมเพราะว่าผมเคยเห็นปัญหานี้มาแล้ว ถึงแม้ว่าบริษัทแม่เนี่ยอย่างเทสลาเอาเทสลาเอาใกล้ๆเลย ถึงแม้บริษัทแม่ถือราคาเองเนี่ยถึงจุดที่เขาเดือดร้อนขึ้นมา ก็มานั่งขึ้นราคาลดราคาขึ้นราคาลดราคาเป็นเดือนต่อเดือนอย่างเงี้ยราคามันสวิงมากๆนะครับผมจนกระทั่งแบบเฮ้ยความเชื่อมั่นเหมือนซื้อหุ้นเลยแบบ ซื้อเดือนนี้ติดดอย ซื้อเดือนหน้าถูกกว่า หรือซื้อเดือนหน้าแทนที่จะซื้อเดือนนี้มันก็จะแบบตบตี มันก็จะไปตบตีกันที่เกี่ยวกับเรื่องโปรโมชั่นของบริษัทแม่แหละ แต่เบนซ์เขาบอกว่าโปรโมชั่นเบนซ์เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ มันน่าจะไม่ได้ออกไปทางแนวนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายก็คืออยากให้มันโปร่งใส ถ้าเกิดเรากลับไปกลับคำเรื่องราคาบ่อยๆ เดือนต่อเดือนแบบนี้มันก็ไม่เหมาะ แต่ว่าการที่จะขายรถตามเทศกาลตรุษจีนมอเตอร์โชว์อย่างเงี้ยจะทำให้มันแบบว่าคึกคืนขึ้นได้บ้างเนี่ยเขาก็จะมีนโยบายของเขานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับว่าเบนซ์เนี่ยจะทำยอดขายได้ดีขึ้นไหม เพราะอย่าลืมนะครับว่าเบนซ์เนี่ยก็ตามยอดขายเป็นอันดับ 2 BM มา 3 ปีซ้อนแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้มันดีขึ้นหรือมันแย่ลง แต่เขาบอกเขามั่นใจมากเขาลองมาหลายประเทศลองมาหลายที่แบบนี้แล้วเนี่ยเขาขายสะดวกกว่าเซลล์ขายคล่อง dealer ทำงานง่ายเขาทำงานง่าย ลูกค้าได้รับความมั่นใจและยอดขายเขาเติบโตจากที่ต่างประเทศกี่เปอร์เซ็นต์นี้มันก็ความลับเขานะ แต่ก็นี่คือข้อชี้แจงของเขาที่ออกมานะครับผม อ่ะและสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับผมว่ามีข่าวมาแนบท้ายมาฝากก็จะเป็นเจ้า E-Class กลางปีนี้แหละผมอาจจะได้รับข่าวสารหรือว่าอาจจะได้ไปลองขับกับเขาเนาะก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามายังไง แต่คิดว่ามอเตอร์โชว์ต้นปีนี้อาจจะมีรถมาจัดแสดงและส่วนตัวก็แล้วแต่นะข้างหน้าข้างหลังแล้วแต่คุณแต่ส่วนตัวผมมองไปมองมามันสวยได้นะ ผมก็ไม่รู้หรือผมมีใจให้รถเบนซ์ผมก็ไม่แน่ใจแต่ BM Series 5 ใหม่ก็สวยเหมือนกัน ผมมองว่า E-Class กับ Series 5 ใหม่ที่จะมาถึงเนี่ยสวยทั้งคู่นะครับผมไปเลือกตามจริตที่คุณชอบได้เลย ส่วนตัวผมกลายเป็นว่าไอที่ไอไฟดาวเหมือนขนมที่เป็นรูปดาวสีเหลืองๆแบบเนี้ยบางคนก็แซวกันเยอะแต่กลายเป็นว่าผมว่ามันตลกดีมันน่ารักดีมันชอบดีเหมือนขับรถตามคนตามมึนน่ะเหมือนเคยเห็นคุณเคยเห็นการ์ตูนที่มันแบบมันมึนแล้วมีดาวเวียนบนหัวไหมfeel นั้นแหละมันกวนดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มองว่าก็เหมือนเดิมอ่ะขายตัวดีเซลตัวไฮบริดมีตัวอวันการ์ดมีตัว AMG แล้วก็มาจัดรุ่นย่อยรุ่นย่อยก็มุกการตลาดเหมือนเดิมนะแค่เปลี่ยนวิธีการซื้อเป็นแบบ Retail of the Future แล้วก็ไงก็ฝากติดตามข่าวสารนี้ด้วยเดี๋ยวก็ยังไงผมชอบ E-Class อยู่แล้วยังไงผมได้ทำคลิปณวันที่มันพร้อมแน่นอนและก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับผมในวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ โอเค 3 2 1 แอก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  เฉยๆนะฮะอยาก
BYD เหรอครับ
Great Wall
เอ้า